นักการเมืองทั่วโลกเนี่ยไม่ควรจะตัดสินใจ ในระยะสั้น แต่ควรจะตัดสินใจเพื่อประเทศในระยะยาว ให้ตัดสินใจให้กล้าที่จะตัดสินใจในระยะยาว ให้ประเทศได้ประโยชน์ในระยะยาวมากยิ่งขึ้น ก็ปีนี้เนี่ยทาง World Economic Forum เนี่ยกลับมาจัดเดือนมกราคมเหมือนเดิม ก็เป็น Winter Davos นะครับหิมะตกหนักมาก แล้วก็เป็นปีที่ผู้นำมาเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ การจัดในรอบ 53 ปี มีทั้งหมด 3,000 คน Public Figure เนี่ยมา 490 กว่าคน ที่เป็น Head of State ก็คือทางภาครัฐบาล ภาคเอกชนก็มากันเยอะมาก คนที่มานะครับใน Davos ครั้งนี้เนี่ยเท่ากับจำนวนมูลค่าของหุ้น ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกรวมกันเกิน 50% ก็มากันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเหมือนกัน 11 คน แล้วก็ครั้งนี้โชคดีมากที่เราได้ไปเจอกับ Professor Schwab ด้วย ผู้ก่อตั้ง World Economic Forum ไปที่ Chairman's Office ที่นั่นเลย ได้คุยกับเขาประมาณ 40 นาที คือเราจะร่วมมือกันยังไง ในยุคที่โลกของเราเนี่ยแบ่งเป็น 4 ส่วน ซ้ายขวาบนล่าง ซ้ายขวาเนี่ยเราเรียกว่า decoupling ก็คือเกิด 2 ขั้วอำนาจ ระหว่างจีนกับอเมริกา เกิด East กับ West ตะวันตกตะวันออก แบ่งกันระหว่างยูเครนรัสเซีย แบ่งเป็น 2 ส่วน ซึ่งตอนนี้เนี่ยโลกของเรามันไม่ได้มีผู้นำพี่ใหญ่อยู่คนเดียวเป็นอเมริกาเหมือนเดิมแล้ว แต่เกิดการแบ่งแยกของ supply chain อีกหน่อยจะมีเป็น 2 system 2 อินเทอร์เน็ต 2 AI supply chain ก็จะแตกเป็นเศษส่วน มันไม่เหมือนกับ globalization ในยุคเก่า ไม่ใช่แค่ซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ บนล่างก็แตกกัน ข้างบนเนี่ยเราเรียกว่า global north ข้างล่างเราเรียกว่า global south ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ คือไอ้ global north เนี่ยคือประเทศที่พัฒนาแล้ว global south คือ third world ที่ยังไม่พัฒนา แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ2ส่วน3ของประชากรทั่วโลกเนี่ยอยู่ใน global south ด้านล่าง แล้วความไม่เท่าเทียมกันมันก็ทิ้งห่างมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่าง global north กับ global south เพราะฉะนั้นเขาเอาผู้นำ3,000คนมารวมกันแล้วพูดถึง 2 เรื่องปัญหาปัจจุบันที่โลกกำลังเผชิญก็คือ perfect storm กับอันที่ 2 คือ direction ที่โลกกำลังเดินไปข้างหน้านะ future direction คืออะไรบ้างก็พูดเรื่องของ metaverse AI fourth industrial revolution นะครับ gender equality เรื่องของ SDG นะครับ BCG green economy นะครับซึ่งนี่คือประเด็นหลักๆ ที่เขาพูดกันที่ Davos ปีนี้นะ เมืองไทยเราเนี่ยต้องรีบหาความสามารถใหม่ ทำยังไงให้เราเป็น hub ของอาเซียนให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เมืองไทยเป็นไข่แดงในไข่ขาว ในยุคที่มันจะมั่งคั่งสุดๆ ในอีก10 ปีข้างหน้า โดยรวมที่เงินมันจะไหลเข้ามาในทวีปของพวกเราเนี่ยเยอะมาก ซึ่งเขาก็มีความกำพูดกันว่าเราควรที่จะต้องมี integration หรือการ รวมกันใน region อย่างแรกคือปลดล็อกเรื่องของการชำระเงิน ไม่ใช่แค่ PromptPay ในประเทศแล้ว มันต้องโอนเงินกันทั่วอาเซียนแบบ PromptPay พูดถึงโลจิสติกส่งของถึงทันทีเหมือนกับส่งของในประเทศไทยแต่ส่งของทั่วอาเซียนได้แล้ว customs ต่างๆศุลกากรต่างๆทำยังไงให้มันมี standard เดียวกันทำให้ goods and services มัน free flow ภาษาอังกฤษคือไหลลื่น การชำระเงินมันไหลลื่น สินค้าหรือการบริการมันไหลลื่นที่สุดในอาเซียน หรือ standardization ของกฎหมาย regulation standardization ของ transparency ความโปร่งใส transparency เรื่องของ standardization ของแม้แต่เรื่องของ carbon credit อย่างรัฐมนตรีของอินโดนีเซียเขาบอกว่า carbon credit ของอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ ไม่ถึง 10 ดอลลาร์ ที่ยุโรปเนี่ย trade กันอยู่ที่100กว่าดอลลาร์ ทั้งนี้ความจริงราคาที่แท้จริง equilibrium price ของ carbon credit เนี่ยควรจะอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ แต่มันไม่มี standardization มันก็เลยไม่มี global trade คือการซื้อขาย carbon credit ทั่วโลกไม่ได้ เพราะมันคนละ format คนละความหมายคนละภาษากัน เราต้องมี standardization เพราะฉะนั้นการที่โลกของเราจะสามัคคีกันได้ เราต้องกลับมา fix เรื่องของ standardization ในหลาย ๆ เรื่อง แต่หลังจาก 2024 ที่เข้าถึงยุคทองคำแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเมืองไทยต้องหาความสามารถใหม่ ขีดความสามารถใหม่ เราอยากจะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นประเทศที่รายได้สูง ผมบอกได้เลยว่าจะมี 3 area หลัก ๆ ที่เมืองไทยควรที่จะต้องทำ2กระทรวงแรกที่สำคัญที่สุดเลยของเมืองไทยในอนาคตนะครับ กระทรวงที่ 1 คือกระทรวงดิจิทัล เพราะว่า digital economy จะใหญ่มาก เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยความมั่งคั่งจะเยอะกว่าอีก 50 ปีที่ผ่านมาในอดีต ถ้าเราจับทางถูก เพราะฉะนั้นกระทรวงดิจิทัลต้องเป็นกระทรวงเกรด A กระทรวงที่ 2 ที่สำคัญมากคือกระทรวง natural resource นะครับหรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เพราะว่า net zero มาแน่นอน green economy มาแน่นอน การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ขบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำห้ามปล่อยสารคาร์บอนเลย ต้อง net zero เราต้องมี green fabric เสื้อผ้าใหม่ เราต้องมี green cement นะครับ cement ต้องเป็นสีเขียวแล้ว เราต้องมี green plastic เราต้องมีรถไฟฟ้าที่ภายในปี 2025 มันจะพลิกจากรถสันดาปเป็นรถไฟฟ้าเลย ซึ่งตอนนี้เรายังชนะอยู่ในยุครถสันดาปนะแต่โอ้โห อินโดนีเซียเขาตั้งธงชัดเจนเลยว่าทุกรถไฟฟ้าทุกคันจะต้องผลิตที่อินโดนีเซีย เขาจะต้องเป็น sustainability hub เพราะฉะนั้นเมืองไทยเรายอมไม่ได้ เราต้องเป็นไข่แดงในไข่ขาว แต่อย่าไปทะเลาะจนอดกันหมดนะครับ เราต้องสามัคคีกัน แต่มีเป็น friendly competition ได้ว่าเราต้องเป็นไข่แดง การที่จะเป็นไข่แดงได้เราต้องตั้งโจทย์ 3 โจทย์ Digital Economy Hub ของอาเซียนนำโดย Digital Economy ที่ต้องเป็นกระทรวงเกรด A เราต้องเป็น Sustainability Hub ของอาเซียนนำโดยกระทรวง Natural Resource หรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ อย่างที่ 3 ที่เมืองไทยเก่งก็คือ Healthcare แล้วก็ Medical Tourism ซึ่งเราเข้าสู่ยุคหนึ่งใน Perfect Storm คือ Aging population ทุกคนอายุเยอะหมดทั่วโลก เราได้เปรียบกว่าประเทศอื่นอยู่แล้ว เรามีทั้งภูเขาสวยทะเลสวย อาหารอร่อย ราคาต่อคุณภาพดีมาก price to quality ratio ดีมาก ทุกคน friendly ทุกคนอยากจะมาประเทศไทย เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยเรามีข้อได้เปรียบเยอะกว่าคนอื่นประเทศอื่นเยอะมาก เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเป็น digital economy hub เราจะต้องเป็น sustainability hub อันที่ 3 คือ medical tourism hub ของโลก ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเมืองไทยเรื่องของ wellness มีทะเลสวยภูเขาสวย นะคุณภาพการรักษาที่ดี อย่างแรกกระดุมเม็ดที่ 1 ไม่ใช่เทคโนโลยี กระดุมเม็ดที่ 1 ก็ไม่ใช่เรื่องของคน แต่กระดุมเม็ดที่ 1 คือ policy ที่จูงใจ พอมี policy ที่ถูกต้องที่ปรับกับสอดคล้องกับโลกได้เนี่ยกระดุมเม็ดที่เหลือจะมา เช่นเทคโนโลยีจะไหลมาเมืองไทย คนเก่งๆจะไหลมาเมืองไทย investment เงินก็จะไหลเข้ามาในเมืองไทย กระดุมเม็ดอื่นๆจะตามมา ถ้าเรามี policy ที่สอดคล้อง ประเทศที่มีแต่ทะเลทรายอย่างเดียวเขาติดเม็ดที่ 1 ถูกที่เหลือเขามาหมดเลยแม้แต่ร้อน 50 องศาคนยังไปกันเลย จริงๆที่ดาวอสเขาก็คุยกันอย่างคริสตาลีนาครับ head ของ IMF เนี่ยเขาก็บอกว่านักการเมืองทั่วโลกเนี่ยไม่ควรจะตัดสินใจ ในระยะสั้น แต่ควรจะตัดสินใจเพื่อประเทศในระยะยาว แล้วส่วนใหญ่ incentive ตอนนี้คือนักการเมืองทั่วโลกเนี่ยตัดสินใจในระยะสั้นเพื่อให้ได้ popularity จากประชาชนในระยะสั้น แต่บางทีเนี่ยมันต้องเปลี่ยน incentive structure ใหม่ ให้ตัดสินใจให้กล้าที่จะตัดสินใจในระยะยาวให้ประเทศได้ประโยชน์ในระยะยาวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน incentives ของ politician ทั่วโลก เราต้องมีคนที่กล้าที่จะวางแผน roadmap ของประเทศในระยะยาว แล้วที่สำคัญคือไม่ว่าจะเปลี่ยนกี่พรรคเนี่ยสำคัญที่สุดคือ consistency ความต่อเนื่อง ไม่ใช่พรรคใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนสิ่งโละโละเก่า มันไม่เสร็จสักที เพราะบางอย่างมันต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ อย่างอินโดนีเซียเขายกตัวอย่างชัดเจน มีคนยกมือถาม minister ของเขาว่า เอาแล้วถ้ามีเปลี่ยน head เปลี่ยนหัวใหม่ เปลี่ยนพรรคใหม่จะทำยังไง policy พวกนี้ เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเขามีความต่อเนื่องแน่นอนของ policy เปลี่ยนไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับของอะไรที่พรรคเดิมเคยทำไว้ เพราะฉะนั้นมันจะเสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วก็มองวางสามารถที่จะวางแผนในระยะยาวได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในระยะสั้นต้องแบ่งเป็น 2 จุด ระยะสั้นแก้ไขเงินเฟ้อนะครับแก้ไขเศรษฐกิจถดถอย แก้ไขเรื่องหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย 90%ต่อ GDP เพิ่มความสามารถคน human capital reskill upskill คนโดยด่วน ในระยะยาว digital economy สำคัญมาก sustainability เรื่องของ green economy สำคัญมาก medical hub wellness center สำคัญมากที่เมืองไทยเนี่ยจะกลายเป็นไข่แดงในไข่ขาวในที่สุดของยุคความมั่งคั่งที่สุดของอาเซียนนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมตื่นเต้นมาก ๆ กับโลกที่มันจะเปลี่ยนไป ความมั่งคั่งในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมากกว่า 50 ปีที่ผ่านมาในอดีต การเปลี่ยนแปลงจะเยอะนะครับในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมากกว่า 50 ปีรวมกัน แปลว่ายิ่งการเปลี่ยนแปลงเยอะโอกาสยิ่งเยอะสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ ผมบอกได้เลยว่าบริษัทใหญ่ๆที่เริ่มไปก่อนเนี่ยเสียเปรียบนะครับพอรากมันลึกแล้วไอ้รากลึกเนี่ยมันเปลี่ยนยากภาษาอังกฤษเราเรียกว่า legacy กว่าจะต้องมาเปลี่ยนระบบเนี่ยใช้เวลานาน แล้วมันอยู่ในยุคที่ว่าเราไม่มีเวลาในการเปลี่ยนระบบเก่า คนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยได้เปรียบไม่ใช่บริษัทใหญ่ๆที่มีรากลึกนะครับเพราะว่า การมาของสิ่งใหม่มันไม่ได้พัฒนาบนสิ่งเก่าเลย ในยุค revolution ไม่ใช่ยุค evolution การมาของไฟฟ้าไม่ได้เกิดขึ้นจากการมานั่งพัฒนาเทียนไขอย่างต่อเนื่องแปลว่าคนที่สร้างเทียนไขมาทั้งชีวิตไม่ได้ได้เปรียบเพราะไฟฟ้าไม่ได้ใช้ความรู้ของเทียนไขมาก่อน คนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยได้เปรียบ เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเป็น subscription base หมดแล้ว เราสามารถเข้าถึง world class technology ได้ จ่ายแค่รายเดือนเหมือน subscribe Netflix เนี่ยแต่สามารถเข้าถึง world class technology ในระดับเดียวกับที่บริษัทใหญ่ ที่เขาต้องลงทุนเป็น 10 ปีกว่าจะคืนทุน เราสามารถที่จะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นคำแนะนำผมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อโอกาสเยอะมากจริงๆ แล้วเราจะเข้าสู่ยุคทองคำความมั่งคั่งจะมากที่สุดมากกว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายในอาเซียนที่เราเคยเห็นมาก่อนในอดีตเลย อยากให้ทุกคนคิดบวก อย่าเพิ่งท้อแล้วคนที่เริ่มใหม่ได้เปรียบคนที่เริ่มไปก่อนผมบอกได้เลยคำนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันอีก10 ปีข้างหน้า ก็จริงๆ แล้วทาง Bitkub เนี่ยครับเราอยากจะเป็น national champion เป็นตัวแทนประเทศนะครับเหมือนไปขยายไปต่างประเทศ แล้วเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จ เป็นยูนิคอร์นเป็น decacorn เป็นบริษัทที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ว่าเราก็เป็นประเทศที่สร้างเทคโนโลยีได้เหมือนกัน ไม่ใช่เป็นประเทศที่แค่ใช้เทคโนโลยี เหมือนกับวงการชกมวยก็ต้องมีพี่บัวขาวเป็น national champion เหมือนกับวงการแบดมินตันก็ต้องมีน้องเมรัชนก วงการธุรกิจรุ่นใหม่เราก็อยากจะมีเป็น Bitkub ที่เป็น national champion ที่เราจะเปลี่ยนตัวเองเป็น regional company ขยายไปในอาเซียนมากยิ่งขึ้นในยุคทองคำเพื่อที่จะดึงเม็ดเงินกลับประเทศเราให้ได้มากที่สุด ถ้าใครดูวิดีโอนี้แล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลงมือทำเลย เราอยู่ในยุคที่เวลาไม่รอใคร นะครับเราจะเป็น generation สุดท้ายที่มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของโลกร้อน หลังจาก generation นี้มันสายเกินไปแล้ว เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมันถึงจุดเปลี่ยนพอดี ยกกำลังแบบพุ่งหัวขึ้นเลย inflection point ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า inflection point เพราะฉะนั้นมันเป็นเวลาที่เหมาะสมมาก ๆ ที่จะต้องลงมือทำทันที และโอกาสเนี่ยก็จะเข้ามาหาคุณโอกาสก็จะเข้ามาหาประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ความมั่งคั่งในอีก 10 ปีข้างหน้าจะมากกว่า 50 ปีที่ผ่านมาในอดีต ผมบอกได้เลยว่าบริษัทใหญ่ๆ ที่เริ่มไปก่อนเนี่ยเสียเปรียบนะครับพอรากมันลึกแล้ว คนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยได้เปรียบ การมาของสิ่งใหม่มันไม่ได้พัฒนาบนสิ่งเก่าเลย